เอาล่ะเด็กๆ ตอนนี้นะครับ อยากจะบอกว่าพี่โอได้ไปเคลมตัวนี้มา นี่ Huge ที วี สองจุดศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวใหม่มา ก็ต้องเข้ากับโหมดยากซะหน่อยแล้วกัน ลุยมันไปเลย นี่ มา ได้ตัวดีๆมา มันก็ต้องเจอกับโหมด hard กันหน่อยแล้วกัน แถมเปลี่ยนปืนใหม่ด้วยอันนี้ โคตรแจ๋ว เอาละครับ Huge ที วี ท่าอะไรวะเนี่ย อ๋อโอเค ใช้หนังกลางแปลง โคตรโหดตอนนี้ มาสิครับ เปลี่ยนปืนใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ความเท่ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ ความเท่มีมากกว่านี้เอ้ยเดี๋ยวนี่วาร์ปสักทีหนึ่งฉายหนังซะ นิ่งเลย นิ่งดิครับเจออย่างนี้ ฉายกันโหดๆแบบนี้อ้าว วึบนี่วาร์ปได้ ไม่ใช่ปัญหาเฮ้ยโดดโดดสิจ๊ะเฮ้ยกดผิดด้วย วาร์ปอีกทีหนึ่งนี่โอ้ยตึงบอกเลยว่าตัวตึงมา โคตรโหดอ้าวมันไม่ตึงเพราะเราเหรอ มันตึงเพราะเจ้าคล็อกใช่ไหม วาร์ปเขาให้เอ๊ะเปลี่ยนเป้าหมายไปเฉยเลยครับตอนนี้ มา โคตรโหด เป็นหมู่คณะ นี่ มาแล้วครับห้าหัว โบ๊ะเบ๊ะหวัดดีตะหนวด ยิง critical แบบนี้เปลี่ยนปืนใหม่ซะด้วย ไม่ไม่ธรรมดา เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห นี่ช็อตไปก่อน ช็อกกะกุล้มตึง บอกเลย หวัดดีครับพี่ชาย นี่ นาฬิกาตาปลามังกรปึ๊บ โอ้โหมาเพียบตรงนั้นเดี๋ยว แจมด้วยคนนี่บานบานบานอ่า ระยะไกล จัดว่าแจ่มใช้ได้ เรียกเพื่อนมาช่วยกันหน่อยดีไปไง เรียกรถมาหน่อยดีกว่า นี่เรียกแกร็บมาแล้ว พี่โอเรียกแกร็บมาแล้วมา เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ยโอ้โห โคตรแจ๋ว นี่ไม่ธรรมดา เก็บของก่อนตรงนี้ เก็บเหรียญมังกรก่อน ของมันมีค่า คืนที่สามสิบสามแล้วไม่ใช่ธรรมดามานี่ คลื่นเราสามารถหยุดศัตรูได้ด้วยนะครับ ในขณะที่เราปล่อยคลื่นศัตรูก็จะ ดูงงงงโง่ๆนิดนึง อ่ะ สบายมาก อ่า นี่ แช่นะแช่ด้วยแสง นี่ ฉันฉันจะกำจัดเธอเอง มา มา ล่อมานี่วึบนี่วาร์ปก็ให้ ปาม เก็บกันหนุกหนานบอกให้ ตอนนี้ปืนใหม่แรงกว่าเดิมขึ้นหน่อยนึง จัดว่าแจ๋วไม่รู้ว่าเก็บของกันช่วงนี้ งกของ เรื่องงกไม่เข้าใครเอาใครอุ้ยโอ้โห มานี่ช็อตไปก่อน ช็อตไปก่อน เฮ้ สบายมากเฮ้ยมีหัวใจด้วย นี่เนี่ยยิงเข้าในนี่ หวัดดี ยิงเข้าในนี่ยิงเข้าหน้านักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมนี่หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ แช่ด้วยแสงซะ อาบแดดกันหน่อยเป็นไงล่ะ เฮ้ยตอนนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโหดว่ะตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่แน่ แช่ด้วยแสงเฮ้ยมันยิงว่ะ โอ้ เดี๋ยวนะโอ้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  ไปไหนกันหมดละเพื่อนเพื่อน ชิปเป๋งละเพื่อนหายเหลือตัวเดียวโอ้ยเต็มเต็มเลยครับ อย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับเรียกนิวเคลียร์ดีกว่านิวเคลียร์มาล้างส้วมทีนึง แบรคเกอร์โอ้โหหายหายไหมไม่หาย เรียกนักมวยมาช่วยอันนึงนักมวยหวัดดีบัวขาว มาแช่อีกทีนึง โอ้โหโคตรเยอะตอนนี้ คืนที่สามสี่ เรียกบัวขาวมาแล้ว ช่วยได้บ้างไหมเนี่ย สามหมื่นกว่าตอนนี้มีตังค์อยู่ อุ๊ยมาแล้วครับพี่เม้งมาแล้ว อ่า โอเค จัดว่าจำ โอ้ยอะไรเนี่ย ตื้อตัดตื้อตัดโอ้ อุ้ยใครยิงอะไรเนี่ย โคตรโหดเลยยิงเลเซอร์สุดยอด วิมายปล่อยเครื่องบิน ดีมาก มาปล่อยช่วยกันหน่อยเป็นไงล่ะคืนเสร็จสมบูรณ์แล้วกูอ๋อ นี่แน่ชาร์จไว้อุ้ยไอ้เจ้านี่สกอร์เปียน อ่า แล้วนั่นเขาปล่อยอะไรเนี่ย อ๋อ มา แช่แข็งมาแช่ด้วยแสงแบบนี้สุดยอด Huge ที วี Man สองจุดศูนย์ โอ้โหโคตร บอกเลยว่าสุดสุดโคตร สุดโคตรโอ้ยจี๊ด บอกเลยอย่างงี้ ว้า อ่าแช่แข็ง อ่า แช่ช่องฟิตเลยคราวนี้ โอ้ เก็บกระจุยช่วงนี้ นั่นเขาเล่นท่าอะไรเขาเนี่ยปล่อยเลเซอร์ โคตรโหดเลย อีหยังวะ อ๋อ อุ้ยปล่อยกระจุยช่วงนี้ เป็นดงเลยคราวนี้ มากันแบบดงเลยครับดงส้วม เลเซอร์นี่ของใครเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ขออีกทีนึงเป็นชุดอันเนี้ยเป็นหมู่กันนะบอกได้เลยว่าฟาร์มกันแบบเด้งๆช่ำๆในของแท้ ของแท้ ว้า มาของแท้มาหยุดหยุดหยุดอยู่ตรงนั้น อย่าเข้ามา นี่ของแท้เรียบร้อยฮะ ศัตรูเหลือสี่สิบเก้าเลยมันเยอะจังวะ เยอะมากๆนะครับ มามา ชาร์จเข้าไว้ สะใจไหมน้องอ่า โอ้ไม่ไหวอะ โหดไป โหดไปหน่อยไม่ตัว อ๋อ รวมกลุ่มงี้อ่าชาร์จแบตโอ้โห ว้า โอ้โหโคตรเยอะ ศัตรูเหลือยี่สิบสอง โอ้โหดีมากพี่จัดการอย่างงี้จัดว่าแจ๋วเอออย่างงี้สิ เอ้ยช็อตไฟฟ้า บอกเลยตะลุง เหลือเก้าละอย่างไวอ่ะ มีคนมาช่วยมันก็ดีอย่างนี้นี่เอง ขอให้มีคนมาช่วยเถอะตัวเอง อ่า มา ศัตรูเหลือหนึ่งแล้วเห็นไหม แป๊บเดียวเท่านั้น โหมด hard ก็ไม่ครณามือ เอาละครับ คืนที่เท่าไหร่เนี่ย ไอ้มาเพียบเลยคราวนี้เพียบเพียบจริง อ๋อช็อตให้โอ้ย ตุบุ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 นี่หงายเก่งให้หมด หงายเก่งให้หมดอ่ะ ไอ้ยะ เฮ้ยอ่ะนี่คือฤทธิ์ของฮิว tvman สองจุดศูนย์ฮะ มา เฮ้ยข้างหลังก็มาอีกโอ้เพียบ ตัวเองอุ้ยตาย โหโคตรโหด อะไรวะเนี่ย เยอะจังศัตรูเหลือห้าสิบหกรวมกลุ่มกันไว้พี่มา จะได้ทีเดียวจะได้ฉายทีเดียวไม่ต้องฉายซ้ำ เกะกะฉายซ้ำไม่ต้องฉายซ้ำ โอ้ไหวไหมเนี่ย <coughs> รับไหวเปล่า เรียกก่อน เรียกเครื่องบินมาตัวหนึ่งมา อ่า มา แชร์ฟีดไปให้สบายใจเฉิบ จัดว่าแจ๋ว มา ช่วยกันหน่อยไอ้สองเอ้ย ปืนเราก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ยิงรัวเหมือนกันนะ จัดว่าใช้ได้ เดี๋ยวก่อนเก็บของก่อน เกะกะเขาจะเก็บของวาร์ปก่อนทีหนึ่ง มา <laughs> ช็อตให้เอาตีไปเลยลูกพี่ ช็อตเข้าให้ นี่นี่คือพลังแห่งฮิว tvman เป็นตัวที่อยู่ดีก็ได้มานะครับ เคลม เคลมก็ได้มา มา ช็อตอีกทีหนึ่งไม่ต้องรอ cooldown นานๆ อย่าปล่อยให้ cooldown เสียผลประโยชน์ อย่าเสียสิทธิ์ ไอ้ยิงหัวซะ เฮ้ย บอกเลยว่าอย่างตึงครับจาน เก็บของกันแป๊บหนึ่ง อ่า ว้า มาครับศัตรูลดจำนวนศัตรูไปเรื่อยๆดีมาก ตัวเล็กตัวน้อยไม่สนใจครับตอนนี้ อ่ะเรียกแก๊ปมาอีกคันหนึ่ง เรียกแก๊ปมาแล้วอ่า ดีมากยิงไปเลยสาว รวมกลุ่มกันมา มัดรวมมาเดียวพาดดีดีมาก ดีมากมัดรวมมาเดียว จัดว่าแจ๋ว มีส่วนทั่วถึง มาตึงให้เรียบร้อยโอเค มา cooldown เสร็จก็ต่อเลยครับ ไม่ต้องรออะไรมากมาย นี่ตอนนี้ เงินเด้งเงินเด้ง เรียกว่าเงินเด้งโอ้โหมากันโหดมาก ปึ๊บกระโดดเก็บของไม่มีอะไร โอ้แจ๋วมา เต็มเต็ม บอกเลยปล่อย combo ulti กันเต็มที่ ปล่อยแบบไส้แตกกันเลยเดียว มามามา โอ้โหดมากตอนนี้ทีมเราโหดมากคืนที่สามเจ็ดแล้วไม่ใช่ปัญหา โอ้โหโหดสุดปล่อย ulti กันรัวๆสว่างวาบอย่างกับไฟซีนอน เก็บก่อนหัวใจก็สำคัญ โอเค เลือดเต็มเดี๋ยวก่อน มันเหลือตรงนั้นปล่อยมันรอดไปก่อนแป๊บนึง ขอเก็บของแป๊บนึง ดึงเวลาไว้นิดนึง ฆ่าเวลาซะหน่อยเก็บได้ไหมเนี่ยเก็บได้ อ่า ปืมไม่รู้ละชาร์จไปก่อนตอนนี้ นะครับศัตรูเหลือหนึ่งไอ้นั่นนั่นเอง มาเลยโบ๊ะบะนี่โอเค นี่คือฤทธิ์ของ Huge tvman เอาล่ะทุกคนครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปพี่โอกะว่า คลิปหนึ่งประมาณสักไม่เกินประมาณสิบนาทีแหละนะหรือหน่อยๆนี่น่าจะเกินแล้วล่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันใครที่อยากเล่นตามอยากเล่นด้วยก็คอมเมนต์มาแล้วกันเผื่อเวลาตรงกันจะได้ มีโอกาสเล่นด้วยกันร่วมทีมกันหน่อยสาวๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยล่ะโอเคไหมตัวเอง โอเคงั้นคลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ